สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาณีย์รูปเหมาะ หมู่ สามศูนย์เก้า จากคณะสังคมศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆใน KU Style ค่ะ นั่นก็คือการกรอกน้ำจากขวดน้ำใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ที่ห้องหรือว่าเป็นเครื่องกรองน้ำที่ตามหอหรือว่าตามบ้านต่างๆมี ลดการซื้อจากร้านสะดวกซื้อหรือว่าเซเว่นด้านนอกนั่นเองค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้นะคะยังช่วยลดพลาสติกหลายขวดต่อวัน แล้วก็เป็นการประหยัดเงินไปในตัวแล้วก็รักโลกร้อนด้วยค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็จะเห็นว่าจากขวดน้ำใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ที่พกพายากแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกนะคะ ก็จะกลายมาเป็นขวดน้ำเล็กๆแบบนี้ที่พกพาไปที่มหาลัยหรือว่าตามสถานที่ต่างๆ ได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่ม แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนในการซื้อขวดน้ำเพิ่มด้วยค่ะ จากขวดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ได้ตั้งสามขวดเลยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ